สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับ Energy Update กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์ค่ะ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่นาเกลือที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ลมแรงมากทีเดียวค่ะท่านผู้ชมคะมาที่นี่มาดูเรื่องของพลังงานลมนี่แหละค่ะ ลมแรงๆแบบนี้ได้กระแสไฟฟ้าด้วยนะคะ และท่านผู้ชมคะด้านหลังนี้นะคะ กังหันลมตัวนี้ 2 ตัวนะคะ ขนาด 5 กิโลวัตต์กับ 10 กิโลวัตต์กำลังปั่นกระแสไฟฟ้านะคะ ได้ไฟฟ้าอยู่ค่ะ แต่ว่าท่านผู้ชมคะหน้าตาของกังหันลมตัวนี้ มันคล้ายๆกับลำโพงซะมากกว่านะคะ ไม่เหมือนกับกังหันลมทั่วๆไปที่เราเคยเห็นกันมี3แฉกแล้วก็หมุนหมุนหมุนได้กระแสไฟฟ้า ซึ่งทางด้านของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า PEA ค่ะ เขาได้มอบหมายให้โรงเรียนช่างฝีมือทหารนะคะ ศึกษาวิจัยเรื่องของการเพิ่มศักยภาพของลมในการปั่นกระแสไฟฟ้าค่ะ ท่านผู้ชมคะสอบถามเพิ่มเติมจากรองผู้ว่าการ PEA นะคะท่านรองวิลาศนะคะ และท่านผู้บัญชาการโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะคะพลตรีพิสารค่ะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ค่ะท่านรองลมแรงมากเลยนะคะที่นี่แนวคิดเริ่มต้นที่ PEA เข้ามาให้งานให้ทุนวิจัยเรื่องของพลังงานลมนี่คืออะไรคะ
คือ PEA เองเนี่ยฮะมีกองทุนวิจัยเพื่อสนับสนุนงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในกรณีของนโยบายสนับสนุนพลังงานทางเลือกก็เป็นนโยบายหนึ่งของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA
ค่ะ
นะครับก็จะมีพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานน้ำพลังงานลมพอดีทางโรงเรียนช่างฝีมือทหารนะครับก็มีการเสนอโครงการที่เกี่ยวกับการปรับปรุงประสิทธิภาพของกังหันลมไฟฟ้าเข้ามาทาง ทีมงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและพิจารณาแล้วก็เห็นว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะสนับสนุน ก็ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็จึงสนับสนุนงบโครงการให้ประมาณ 13,500,000 บาทนะครับเพื่อจะส่งเสริมในการจัดทำวิธีการเพิ่มประสิทธิภาพของกังหันลมไฟฟ้า การเพิ่มประสิทธิภาพนี้ก็คือการจัดทำอุโมงค์ลมหรือภาษาอังกฤษเขาเรียก diffuser นะครับเข้าไปเนื่องจากว่าปกติแล้วในประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความเร็วลมโดยเฉลี่ยเนี่ยไม่มากนักต่ำกว่ามาตรฐาน
ค่ะ
ในต่างประเทศนี่ประมาณความเร็วลมประมาณ 7-10 เมตรต่อวินาทีนะ
ค่ะแล้วของไทยล่ะคะ
ของไทยอยู่ประมาณโดยทั่วไปนะฮะประมาณ 1 ถึง 5-6 เมตรเท่านั้นเองนะครับ
ต่อวินาที
ต่อวินาทีครับ
ค่ะ
จะมีแค่บางแห่งแถวจังหวัดชัยภูมิหรือแถวปากพนังอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชอย่างเงี้ยนะฮะที่ว่าจะมีความเร็วลมได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นบริเวณอื่นๆเนี่ยมีลมแต่แรงไม่พอ
ค่ะ
ไม่สามารถจะปั่นไฟให้เข้ามาขายไฟในระบบไฟฟ้าได้
คือครั้งนี้เนี่ยแสดงว่าต้องการจะเพิ่มความเร็วของลม
หลักการก็คือเมื่อใส่ตัวอุโมงค์ลมเข้าไปเนี่ยมันจะไปเพิ่มความเร็วลมที่เข้าตัวกังหันให้เร็วขึ้นซึ่งสามารถเพิ่มได้ประมาณสัก 1.6 เท่า
แสดงว่า อุโมงค์ที่เราสงสัยตั้งแต่แรกว่าเอ๊ะหน้าตากังหันลมทำไมมันเป็นเหมือนอุโมงค์แบบนี้นั่นคือการเพิ่มความเร็วลมเพื่อปั่นกระแสไฟฟ้าแล้วท่านผบ.คะโรงเรียนช่างฝีมือทหารได้โจทย์มาแล้วเริ่มต้นทำยังไงบ้างคะ
โรงเรียนเราก็มีทีมงานอาจารย์ช่างไฟฟ้านะครับได้มาร่วมกันหาพื้นที่ในการวิจัยครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ได้มีการก่อสร้างรูปแบบที่เราได้เสนอทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ แล้วก็มีการทดลองมาโดยตลอดนะครับ
ทำไมเราเลือกที่นาเกลือจังหวัดสมุทรสาครนี่คะ
เพราะว่าจุดนี้ถือว่ามีความเร็วลมที่สามารถที่จะดำเนินการวิจัยได้ครับ
เราเลือกที่สมุทรสาครแล้วก็มาเริ่มต้นทำยังไงบ้างคะ
ได้ทางอาจารย์ซึ่งมีขีดความสามารถในการ ก่อสร้างโมเดลนี้อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็มีการเชื่อมต่อรูปแบบนะครับของอุโมงค์นี้นะครับ แล้วก็ดำเนินการทดลองมาอย่างต่อเนื่องครับ
ค่ะเรามีการวัดไหมคะว่าความเร็วลมก่อนที่จะผ่านอุโมงค์ไปกับผ่านอุโมงค์ไปแล้วเนี่ยได้ความเร็วต่างกันมากน้อยแค่ไหนได้กี่เมตรต่อวินาที
ปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นประมาณสัก 4 เมตรต่อวินาทีนะครับ เพิ่มขึ้นมาก็ได้ 6 ขึ้นไปนะครับ ก็สามารถที่จะผลิตได้
กังหันลมที่เราเห็นข้างหลังนี้กี่กิโลวัตต์บ้างคะ
ครับ ตัวใกล้นี้ก็จะเป็นผลิต 10 กิโลวัตต์ สำหรับตัวหลังนี้ก็จะเป็น 5 กิโลวัตต์นะครับ
ตัวทั้ง10กิโลวัตต์และ5กิโลวัตต์เนี่ย ลมขนาดนี้เนี่ยเรายืนอยู่เราก็รู้สึกว่ามันแรงนะสามารถปั่นกระแสไฟฟ้าได้หรือยังคะ
สำหรับ 5 กิโลวัตต์นี่ก็สามารถดำเนินการได้แล้วครับ มีผลลัพธ์ออกมาแล้วว่าสามารถผลิตได้
เวลาผลิตแล้วเท่าที่เราทำวิจัยเนี่ย ไฟฟ้าที่ได้เอาไปทำอะไรคะ
สามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าเนี่ยขนานกับการไฟฟ้าได้ครับ
และที่เห็นเป็นปุ่มแดงๆนี่คืออะไรคะ
ปุ่มแดงๆนี่ก็หมายความว่ากังหันนั้นสามารถจ่ายไฟฟ้าได้ แล้วก็เมื่อได้ถึงเงื่อนไขที่กำหนดเนี่ยในเรื่องของความถี่ต่างๆเนี่ยปุ่มเขียวก็จะเป็นสัญญาณว่าสามารถใช้งานขนานกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้
เป็นงานวิจัยที่ทาง PEA ให้ทุนสนับสนุน เป้าหมายจะสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างคะ
ทั้งประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ความเร็วลมมันจะไม่ได้มาตรฐาน แต่ถ้าเกิดเรามีอุโมงค์ลมเนี่ยเข้ามาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของกังหันไฟฟ้าก็สามารถจะหาตำแหน่งที่จะใช้กังหันลมทั่วประเทศได้นะครับ
ค่ะเท่ากับว่าอุโมงค์ลมเนี่ยจะทำหน้าที่ในการเพิ่มความเร็วลม
ครับ
พอลมเร็วขึ้นแรงขึ้นก็สามารถปั่นกระแสไฟฟ้าได้เป็นจริงมากขึ้น
ถูกต้องครับเพราะว่าถ้าเกิดความเร็วลมไม่ถึงเนี่ยแรงดันไฟฟ้าหรือความถี่ของไฟฟ้าที่ผลิตได้มันจะไม่ได้มาตรฐานไม่สามารถจะเชื่อมหรือขนานกับระบบของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้
ค่ะโครงการนี้การวิจัยเราจะทำยาวถึงเมื่อไหร่คะ
ก็จะถึงสิ้นปีนี้ครับ ถึงจะจบโครงการครับผม
สิ้นปี 59 ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย PEA ก็ทำงานร่วมกับทางโรงเรียนช่างฝีมือทหารท่านรองคะถ้าผลงานวิจัยของท่านผบ.โรงเรียนช่างฝีมือทหารเนี่ยถ้าเกิดผลวิจัยออกมาแล้วได้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นจริงๆจากอุโมงค์ลมแบบนี้เนี่ย PEA จะเดินหน้าต่อไปยังไงคะ
PEA ก็จะไปจดสิทธิบัตรของตัวเครื่องกังหันลมแบบที่มีอุโมงค์ลมนี้นะครับแล้วก็ นำเผยแพร่เพื่อผู้ประกอบการที่สนใจที่จะทำกังหันไฟฟ้าเพื่อจ่ายไฟเข้าระบบเราเนี่ยสามารถจะเอาไปใช้ในประโยชน์ในการก่อสร้างเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของกังหันไฟฟ้า
ค่ะ
เพื่อจ่ายไฟให้ PEA ต่อไปได้
ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดได้ผลก็จะได้พลังงานไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผอค่ะขอบคุณค่ะท่านผู้ชมคะลมแรงๆแบบนี้นะคะถ้าได้เพิ่มอุโมงค์ลมเข้าไปนะคะแล้วได้ไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นจะเป็นอีกหนึ่งความหวังได้ทีเดียวค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ามาอัปเดตในแวดวงพลังงานค่ะ